ภูมิใจในในทุกๆก้าวของของเด็กคนนี้นะครับ มองในมุมผู้ปกครองอ่ะเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่เงี้ยก็ภูมิใจกับลูกคนนี้มากๆ แล้วก็ ค่อนข้างจะได้ดั่งใจนะ เขาเรียกอะไรอภิชาตบุตร
พอเปรียบเทียบ Slot Machine เป็นลูกเนี่ย มันเหมือนเราได้บทเรียนจากลูกคนนี้อีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ยพอ พอเราทำงานแล้วเรามองเขาในมุมมองของผู้ปกครองที่เฟิร์สมองก็จะรู้สึกว่า บางอย่างเนี่ยเราไปดีไซน์ไปคาดหวังอะไรจากเขาให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราอยากให้เป็นเนี่ยไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันต้องมีมุมบางมุมที่แบบ มันต้องดูการเติบโตอะฮะมันต้องมันต้องมองในมุมของผู้เฝ้าดู ที่แบบคอยมองว่าโอเค อนาคตบางอย่างเราเราคาดคะเนคาดการไม่ได้อะ แต่ว่าโอเคเราจัดการบริหารความเสี่ยงได้ว่าแบบโอเคถ้ามันออกมาแล้วรูปแบบนี้เราจะจัดการมันยังไง กับกับกับตัววงกับตัวเราในเรื่องของความเป็นบุคคลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งเข้าใจยิ่งสมดุลยิ่ง balance มากขึ้น
ผมว่ามันสนุกตรงที่มันมีประสบการณ์ในการทำเพลงร่วมกันมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่มากกว่าการทำเพลงมันคือการที่ เราอยู่ใน เราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา แล้วเราก็ ไม่ไม่ได้มองแค่ในประเทศเราเรามองระดับโลกด้วยมันมันจะเป็นเราจะเห็นวัฏจักรอะครับเราจะเห็นเทรนด์ที่มาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วไป ตรงนั้นเป็นความท้าทายของของพวกเราสามคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยเราจะรักษาอัตลักษณ์ของเรายังไงให้มันอยู่ให้มันอยู่ร่วมสมัยไปทุกๆทุกๆกาลเวลาทุกๆยุคอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ตอนนั้นเป็น scene ของ rock music แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆมาเป็นวงป๊อป แล้วก็จนถึง ฮิปฮอป แล้วก็มาจนถึงวัฒนธรรม เคป๊อป วัฒนธรรมไอดอลจนถึงตอนเนี้ยตอนนี้ผมตามไม่ทันแล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้เทรนด์โลกมันเป็นกระแสของดนตรีอะไรแต่รู้สึกว่ามันเป็น multiculture มากขึ้นคืออาจจะไม่ได้ ไม่มีแนวไหนที่เด่นชัดแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันสำหรับพวกเราคือมันทุกๆแนว มันเท่าๆกันแล้วก็ จะมีความชัดเจนในอัตลักษณ์ของแต่ละแนวรวมถึงแฟนเพลงด้วย คือทุกๆแนวมีอิทธิพลต่อคนในกลุ่มของของตัวเอง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมันไม่มีแล้วเหมือนทุกอย่างมันเป็นมันรวมๆกันหมดเลยแม้กระทั่งแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่น อืม คือเบสิกมากๆเลย ก็เป็นอะไรที่เป็น มันมาแล้วมันก็ไป อย่าไปอย่าไป ยึดติด คือมันมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติที่เราจะไปยึดติดกับมัน แต่แค่เราปล่อยให้เร็ว ปล่อยให้ได้ ปล่อยให้เป็น ปล่อยให้เร็ว มันก็ทำให้เราก้าวต่อไปได้ แล้วก็แล้วแล้วก็มีความสุข แล้วก็สนุกกว่ากับชีวิตกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ คือคำว่าไม่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะว่า ถ้าเราปล่อยปล่อยได้เร็วมันมันก็มันก็วนๆอยู่อย่างเงี้ย มันก็แค่ทำต่อไปใช้ชีวิตต่อไปอย่าง มีความสุขไม่ทุกข์มาก เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ ล้มเหลวอีก วันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จอีก มันมันเป็นสัจธรรมแค่นี้เอง ก็พอมาถึงจุดเนี้ย เรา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 อยากจะบอกด้วยความเข้าใจมากกว่าว่าโอเคมันมันไม่ผิด มันถูกต้องแล้วแหละ แล้วก็มองเอาไว้ แล้วก็มันมันเหมือนกับการตั้งเป้าหมาย ไม่ว่ามันจะสูงจะต่ำหรือว่าจะไปข้างหน้าหรือจะอะไรก็แล้ว แต่เป็นวิธีการของแต่ละคนที่จะไปสู่เป้าหมายของแต่ละคน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกบอกเหมือนเป็นกำลังใจ จะได้จะได้แบบว่าง่ายกว่าพวกเรา ก็คือการการที่เราคาดหวัง หรือมองมองใครบางคนแล้วเรามองเขาเป็นไอดอลอ่ะคือ สิ่งเดียวที่มันทำไม่ได้คือมันเร่งเวลา ทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง ตอนเราอายุสิบแปดเราทำอะไร ตอนคุณอายุสิบแปดคุณทำอะไร แล้วคุณค่อยมาวัดตอนคุณอายุสามสิบเท่าเราว่า เฮ้ยมัน มันใกล้เคียงไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมคืออย่าใจร้อน สิ่งที่มันเร่งไม่ได้ในชีวิตคือเวลา
แล้วก็โอกาสได้มาเสมอ ไม่มีความว่าพร้อมจริง
อืม
เพราะว่าอย่าง Slot Machine เราก็ทั้งประกวด
อืม
ทั้งทำเพลงละครทำเพลงดนตรีทำให้หลาย ๆ อย่างมากกว่าการทำเพลงของตัวเอง มากกว่างานของตัวเองเนี่ย ซึ่งแต่ละอย่างจะมีโอกาสเข้ามาเสมอ ทุก ๆ อย่างมีโอกาสเข้ามาเสมอ ก็อยากให้น้อง ๆ อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ คำว่าพร้อมไม่มี มีเมื่อเราทำเท่านั้นแหละมันจะพร้อม
เราเลือกที่จะมองไอดอลเราในมุมของแค่ความสำเร็จที่เขากำลังเป็น เราเห็นว่าแบบเขาใช้ชีวิตยังไง เขามีอะไร เราเห็นด้านเดียวที่เราเอาตัวเองไปตัดสินเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมเปรียบเทียบ ถ้าวันนี้มันเหมือนชีวิตเราเหมือนนักโต้คลื่นแล้วกัน แก่นนะมันไม่ได้อยู่ที่โต้คลื่นได้สวยแค่ไหน แก่นมันอยู่ที่ว่าเวลาที่ไม่ได้โต้คลื่นแล้วต้องลอยคอกลางทะเลอยู่ได้ไหมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจนะครับ
ใช่ ให้สังคมมันเดินหน้าด้วย เราก็มองว่างานเต้นหรือว่างานเพลง T-Pop มันก็คือศิลปะแขนงหนึ่ง เราไม่เคยมองว่ามันป๊อปหรืออะไรเงี้ยฮะ
ใช่
และยิ่งแบบสักสักวันหนึ่งนายกรัฐมนตรีมาจากการเป็นนักแบบศิลปินมาก่อนเงี้ยประเทศมันจะเท่ขนาดไหนนะ แบบเข้าใจแบบการแสดงออกทางความรุนแรงทางทุกๆอย่างเราแสดงออกมาทางในด้านศิลปะอย่างเงี้ยว่ามันคือประเทศที่เนี่ยเจริญแล้วของจริงไม่ได้วัดที่เศรษฐกิจ
อืม
ใช่ป่ะครับผมก็เลยรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีอ่ะเป็นเหมือนเป็นเหมือน การเปิดหน้าของวงการเพลงในยุคนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าเกิดเรามองลงไปว่า แล้ว ถ้าเราจะทำอะไรกับวงการดนตรีถ้าเราเป็นเด็กที่กำลังจะขึ้นมาหลังจาก T-Pop อะไรเงี้ยผมจะมาบอกอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆมันอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ T-Pop อย่างเดียวก็ได้นะ เราจะกลับมาเล่นดนตรีไทยก็ได้นะเราจะกลับมาเล่นเครื่องดนตรีไทยจริงๆหรือจะเป็นกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีอะคูสติกทุกอย่างมัน ผมว่ามันได้หมดคือวินาทีตรงนี้เนี่ยมันเหมือน เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเสียงดนตรีมันเป็น Data จริงๆอะชั่วชีวิตคนคนหนึ่งมันไม่สามารถเสพ ประวัติศาสตร์ดนตรีทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถ้าเราฟังตลอดเวลากระทั่งเวลานอนอะ มันไม่พอเราจะฟังเพลงในวงการดนตรีในโลกนี้แล้วอะผมแค่รู้สึกว่า เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ชัด ถ้าพูดแบบกวนๆก็คือทำอะไรสักอย่างให้อัลกอริทึมในสตรีมมิ่งมันจับเราให้ได้อะ คือทำให้มันเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันอย่างนั้นให้ได้ผมว่ามันพอแล้วอะแล้วที่เหลือก็ เดี๋ยวโลกมันจะเหวี่ยงอะมันจะปั่นคุณให้ไปเจอกับคนที่ ที่ถูกจริตกับของคุณเองอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่า ผมชอบมากๆเลยที่ค่านิยมปัจจุบันให้ ให้คุณค่ากับ ความสามารถกับคุณภาพมากขึ้น
อืม
คือเอาคือเอาตรงๆนะเราเราโตมาในยุคที่แบบเจมณฑลน่ะเล็กฮิวโก้อะ พี่ทองเจือเงี้ยโคตรหล่อ ดาราก็แบบแอนทองผสมเงี้ยโคตรสวยเลยแต่ทุกวันนี้คือคุณไม่ต้อง
แก๊กสล็อตเนี่ย
<laughs> คุณไม่
เออรอ
มัน มัน
รอรอรอชอบชอบ
ค่านิยมการให้คุณค่ามันมันแตกต่างอ่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้องขายหน้าตาแต่คุณขายคุณภาพคุณขายความสามารถเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้มีคนเก่งๆอ่ะเกิดขึ้นมาเยอะมาก
ผมมองภาพตัวเองแบบแก่งอมแล้วเล่นเบสบนเวทีแล้วก็ตายไปเลยบนเวที ง่าย
นั่งรถเข็นเหรอ
ตายบนเวทีเลย
คือ คือตายนี่คือตอนนั้นอายุประมาณไหนแถวๆนี้มั้ง
ร้อยกว่า
อ๋อ
ร้อยกว่านี่เป็นตายบนเวทีดิ
ดูทรง
มีแรงกดปะเนี่ย
เออ
มันมันผมยังไม่ได้เห็นภาพว่าปลายทางเลิกหรืออะไรยังไงแหละแต่แค่กำลังคิดว่าไปยังไงเนี่ยมากกว่า อืมไปแบบ ทำเสมือนว่าไม่เห็นรอบข้างก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยพยายามทุกวันนี้คือ ไม่ใช่แค่เราอะทุกคนอะที่มันมีลมหายใจทุกอย่างมันวิ่งเข้าหาศูนย์อยู่แล้วอะ ถูกป่ะเราเลี่ยงไม่ได้ทุกวันนี้เรากำลังทำตัว เหมือนจรวดที่กำลังต้านแรงโน้มถ่วงที่กำลังดึงเราลงไปสู่อะไรเงี้ยก็ ผมแค่รู้สึกว่าพยายามคงสภาพให้ตัวเองเสื่อมช้าทั้งในเรื่องของร่างกายจิตใจทุกอย่างมันคือการจัดการฮะ อยู่ให้มันมีความสุขก่อนวันที่จะตายแล้วกันหมายถึงว่าเอาให้สภาพจิตใจตัวเองอยู่ให้ได้ ถ้ามองในเรื่อง เงินหน่อยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงินหมดก่อนลมหมดลมหายใจแล้วกันสมมติอะไรเงี้ยมันมันแค่นั้นนะเออคือเราก็อยู่ด้วยจิตใจที่มันมันไปต่อได้มันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอืม
จริงๆน่าจะคล้ายๆเพื่อนๆจริงๆก็ยังมีความทะเยอทะยานอยู่นะครับ มีความคาดหวังอยู่ แต่ว่า ก็มีความสมดุลด้วยใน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 แง่ของเอ่อมองความเป็นจริงด้วย ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอนาคตที่ มันไม่แน่ไม่นอน ผมเลยรู้สึกว่า ถ้างั้นเราสนุกกับการผจญภัยนี้ดีกว่า มันเป็น journey อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า มันเหมือน มันเหมือนเวลาทุกครั้งที่หยอดเหรียญแล้วมันก็ ความรู้สึกตื่นเต้นที่มันจะลุ้นว่าไอ้หน้าปัดของไอ้เครื่องเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมันมันลุ้นกว่าเดิมมันมันตื่นเต้นกว่าเดิม ซึ่งเข้าใจว่า นี่ต่างหากมันคือความความสนุกของตรงนี้ ใช่มากกว่าจะไปคาดหวังว่ามันจะออกมาแบบโหรางวัล ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น
ความรักเอ่ยช่างงดงาม ดังต้องมนต์อยู่ในนิทรายามที่เธอมองเข้ามาแสงของเธอสะท้อนในตามีพลังอันงดงามดังต้องมนต์อยู่ในนิทราเมื่อเราได้มาพบ
อย่างเพลง เอ ไอ เนี่ย คือทำไว้เสร็จก่อนก่อนก่อนเพลงซิงเกิลที่แล้ว
ครับ ก่อนเพลงกำ ก่อนกำเนิดสองปีนะ ทำตั้งทำตั้งแต่ก่อนโควิดเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเราเคยมีเวอร์ชันที่ไปทำกับโปรดิวเซอร์ชาวออสเตรเลียครับแล้วก็เวอร์ชันนั้นไม่ได้ใช้
ใช่ใช่
แล้วก็
อืม
เก็บมาเก็บมาไว้เก็บมาไว้เพื่อรอวันที่มันเหมาะสมสำหรับเวลาของมัน
ถ้าเกิด คนที่ฟังเพลงของ Slot Machine มาจะจะเข้าใจว่าคือแนวทางของ Slot Machine จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับหนังก็คือเป็นหนังแนวไซไฟ จะพูดจะพูดเรื่องประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งยุคนี้มันมันเหมาะแล้ว แล้วมันควรแล้ว เอ่อมันมันไม่ช้าไปไม่เร็วไป มันกำลังอยู่ในเวลาที่มันควรจะนำออกมาให้แฟนเพลงได้ได้ฟัง แล้วก็ โอเคแน่นอนมีมีมิวสิกวิดีโอที่ฉายเป็นภาพด้วยอย่างเงี้ยครับ ทั้งภาพทั้งเสียงที่สอดคล้องกันกับความคิดไอเดียของของพวกเราสามคน ก็เลยคิดว่าจับความรู้สึก โอเค ก็คือเป็นทั้งสองด้านเลย เป็นทั้งด้าน mechanic กับด้านของอารมณ์ความรู้สึก เอาเอามารวมกัน ก็พูดถึงความรู้สึก ของของของมนุษย์เข้าไปด้วย ถ้าคนกับปัญญาประดิษฐ์มีความรู้สึกต่อกัน คือปัญญาประดิษฐ์มีความรู้สึกนี่ก็เป็นสิ่งที่มันเฮ้ยมันมันมันแปลก มันแปลก ถึงแม้เราจะเคยเสพผ่านสื่อมาหนังหรืออะไรก็ตาม มีคนเคยเล่ามา แต่อันเนี้ยเราเอามาเล่าในแบบของ Slot Machine เล่าในแบบที่ เป็นเพลง มีดนตรี ใช่ครับ แล้วก็มีแน่นอนปลายทางก็จะต้องมี performance ของของ Slot Machine ด้วย ที่เป็นจุดแข็งของพวกเรา
เราก็ต้องเล่นใหญ่หน่อย ถ้าเล่นกันเองไม่เท่าไหร่เราต้องก็ดึงดึงคนที่มีศักยภาพที่เราเล็งซึ่งเราชอบงานของน้องวีอยู่แล้วเขามีความสากลมีความอินเตอร์มีความเอาจริงเขาก็ชอบแนวร็อกอะไรเงี้ยมันเข้ากับเราเรารู้สึกว่าเขามาเติมเต็มในส่วนที่เนื่องจากเป็นเอ่อปัญญาประดิษฐ์กับมนุษย์น้องวีเนี่ยเป็นในส่วนของมนุษย์ในความสวยงามที่แบบเราจะรักใครสักคนหนึ่งแล้วเรารักคนคนนี้เนี่ยโอ้มันมันเห็นภาพใช่
อืม แต่ว่าพอน้องมา มันเหมือนกับ มันเหมือนแบบเฮ้ยพี่ชายสามคนอยู่ดีมีน้องสาวเพิ่มเข้ามา
ใช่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 
มัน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 คลิกเลยมัน
คือหน้าน้องเนี่ยลอยเข้ามาตั้งแต่ตอนที่เราเลือกคือ choice แรกแล้วผมจะเป็น choice เดียวด้วยมั้ง คือถ้าไม่มีน้องก็ยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะ
ใครดี
ใช่หรือแบบ
คนไหนเพื่อนคนไหน
หรือแก๊กจะเป็นวีแทนนะ สมมุติสมมุติ
ผมว่ามันเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันคือ เขาก็จะมีความอ่อนช้อยเป็นเส้นโค้งแล้วมาอยู่ในความหนักแน่นเป็นเส้นตรงของวงล็อกผมรู้สึกว่า มันเหมือนเราทำ สมมุติเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเราเราก็ทำได้ร้อยแต่ใจเรามันเกินร้อยแต่ถ้ามีคนอื่นมามันมันถึงจะมาทบทบกันได้แบบเราทำได้ดีที่สุดก็คือแค่แค่นี้แหละแต่ว่าเออพอมันมี ความผสมผสานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำ มันทำให้มันเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วมันได้สิ่งใหม่ ใช่เพลงนี้พูดถึงเรื่องความรู้สึก แล้วก็ความแตกต่างยุคสมัยความเป็นมนุษย์กับความเป็นเครื่องจักรกล มาเจอกันได้ยังไงจะเกิดอะไรขึ้นถ้า Slot Machine มีศิลปินมา featuring ซึ่งคือน้อง วี วิโอเลต นะครับเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็ฝากติดตามเพลงนี้สุดท้ายปลายทางเลยสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดคือการที่ไปเจอกับทุกคนหน้าเวทีแล้วไปร้องเพลงนี้ร่วมกันไป เราเราเราตื่นเต้นแล้วว่ามันจะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมตอนนั้น ยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะต้อง โอ้บ้าคลั่งแน่นอน ขอบคุณครับฝากเพลงนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ